สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีตอนเช้าเวลา 7 นาฬิกานะคะ ตอนนี้อาจารย์ยโสธรานะคะ ก็มีพันธุ์ต้นไม้นะคะ วันนี้จะมาลงพันธุ์ต้นไม้ตอนเช้านะคะ ได้สักประมาณเกือบ20 ต้นนะมั้งนะคะ วันนี้มีต้นไม้อะไรบ้างเอ่ย วันนี้มีต้นยางนานะคะ แล้วก็มีต้นประดู่นะคะ แล้วก็มีต้น อะไรนะอีกต้นหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ ไม้สำหรับอนาคตนะคะ อาจารย์ก็จะปลูกไว้ ข้างๆ ทุ่งก่อน ฮะ มันต้องปลูกเอาไว้ แบบนี้แล้วก็ถึงถม มานะคะ โอเค อันนี้ เอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านชมตอนเช้าๆเนาะ ตอนเช้าๆทุ่งนาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <coughs> ทุ่งนาก็เป็นแบบนี้ อันนี้ข้าวสวยมากเนาะ ฝั่งทางนี้ก็ใช่นะคะ ฝั่งทางนี้ก็ใช่จะถึงโน้นแล้วค่ะ ถึงโน้นเลย เอ๊ะ อาจารย์ต้องดูดีๆก่อน ถึงจะปลูกได้ เพราะว่า จริงต้นเขายังเล็กนิดหนึ่ง เพราะว่าต้นเขาไม่ได้ใหญ่ นี่ก็คือผลเสียเวลาเราได้พันไม้มาที่ต้นที่ไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่ามัน ถ้าเราปลูกแล้วคือ ต้องดูแลเขานิดหนึ่ง ทีนี้เราก็กลัวว่า ฉันจะเอาต้นนี้ลงก่อนนะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ต้นพวกนี้ไว้ลงทีหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องไปปลูกในที่ที่มันมั่นคงก่อนนะ อาจารย์ก็จะลองผิดลองถูกดู เพราะว่าเราไม่เคยนะคะ เราต้องทำด้วยตัวของเราเอง เราถึงจะรู้ว่า อ๋อ มันต้องปลูกด้วยทิศทางแบบนี้ แล้วก็มันต้องกะอย่างนี้ แล้วก็ต้องลงในพื้นที่ตรงนี้ก่อนอย่างนี้นะคะ อาจารย์น่าจะไปปลูกตรงนู้นก่อนนะ เพราะตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเรากลัวว่ามันจะไม่มีคนดูแลนะคะ เอาตัวใหญ่ก่อนก็ได้ เอาตรงนี้ สวยไหมคะยามเช้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เฮ้ย อากาศสดใสมากเลย ทุ่งนาปลอดสารพิษค่ะ ไม่มีเคมีนะคะ ไม่ได้ฉีดพ่นเคมีนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะเอาขี้ไก่ ขี้อะไรอย่างเงี้ยมาใส่เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปดูจอบก่อน ไปดูจอบก่อน นี่เห็นไหมคะ อันนี้เมื่อเข้ามาที่สระก็จะเป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้เห็นไหม ต้นไม้ที่อาจารย์กับคุณพ่อนะคะ เราปลูกไว้แต่ก่อน ก็จะมีต้นบุกต้นอะไรหลายอย่าง อันนี้ต้นสักทอง แต่ก่อนที่เราสร้างที่พักอยู่ตรงนี้ ต้นนี้เขาจะไม่ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ามันต้นนี้เวลาถ้าปลูกแล้วคือมันต้องไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมา หรือทางที่เป็นดินเกาะแก่นนะ เขาจะไม่เกิด แต่พอเวลาเรารื้อออกนะ เขาก็จะเกิดเอาเกิดเอา อันนี้ต้นประดู่นะคะ ต้นประดู่ ต้นไม้นะคะ มีไว้กับที่ของตัวเองดีที่สุดค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเวลาเราจะสร้างเฉพาะที่พักก่อนเนี่ย เราก็จะมีบ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้ อย่างน้อยมันก็พักได้สัก 4-5 ปีหรือ 10 ปีนะคะ เราก็จะได้ ตัดสินใจทำอะไรต่อทำอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยต้นไม้ใหญ่มากเลย โอ้ดีใจมาก แต่ก่อนไม่มีนะคะ อาจารย์ก็เลยไปเอามาจาก ป่าเนาะ ไปเอามาจากป่า ต้นเล็กๆนะคะ เวลาเขาร่วงลงมาใต้ต้นนะก็จะเอามาให้พ่อ พ่อก็จะเดินปลูก ท่านก็บอกว่าเอาต้นแบบนี้แบบนี้มาอีกนะ นะคะ เราก็จะเอามา แล้วเอามาปลูกนะคะ อันนี้ ตรงนี้สามารถปลูกบ้านปลูกอะไรได้นะทำอะไรทำอะไรได้นะคะ อันนี้ต้นบุกนะคะ เนี่ยต้นบุกเห็นไหม เนี่ยธรรมชาติมากเลยต้นบุก ทานได้นะคะ เป็นบุกป่านะ ไม่ใช่บุกบ้านนะคะ ก็จะปลูกไว้บริเวณแถบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้ลูกชาย มาเข้ากล้องหน่อยลูกมาเร็ว เร็วเข้ากล้องหน่อยเร็ว ลูกชายมาด้วย ลูกชายมาด้วย ฟอร์ดหนูวิ่งทำอะไรลูก ฮะ หนูวิ่งทำอะไร มามามาผีหลอกหนูนะ อันนี้ต้นยา อันนี้ต้นบุกนะคะ เนี่ยต้นบุกป่าเห็นไหมคะ เนี่ย หาไม่มีอีกแล้วนะ บุกป่าอย่างนี้หาไม่มีแล้วนะคะ เพราะหมดละ เพราะถ้าหมดป่ามันก็หมด เพราะว่าหนึ่งมันไม่มีคนดู สองเวลาเขาเกิดขึ้นมาเราก็ไปสับแล้วก็มองไม่เห็นคุณค่าเขา จริงๆมันอยู่กับการมองเห็นคุณค่านะ ต้นไม้ทุกต้นมันอยู่ที่คนเจ้าของหรือคนไม่มีเจ้าของก็ช่าง ถ้ามีที่มีสวนมีนู่นนี่นั่นน่ะ เขาก็ไปเก็บมาทีละต้นสองต้นสามต้นของเขาเขาก็มาเสียบเสียบไว้มาปลูกไว้ที่ของเขาแล้วมันก็ให้แต่มันมี หน่อของมันนะ ให้แต่มันมีรากมีหน่อของมัน เขาก็เกิดเวลาถึงเวลาปีไหนที่มันชุ่ม อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เกิดขึ้นมา แล้วก็ยุคนั้นมันก็หายมันก็เปลี่ยนไปแล้ว ก็กลับกลายเป็นว่าต้นไม้นั้นนะคะ พันไม้ต่างๆของอยู่ของกินนะมันก็ได้เกิดในที่ทางของเรา เราก็จะได้ไม่ต้องไปตามตลาดต้องไปหาซื้อต้นนั้นต้นนี้เอามาปลูกอะไร วุ่นวายไปหมดนะคะถ้าอยากได้ ฉะนั้นปลูกก่อนอาจารย์คิดว่าปลูกก่อนนะได้เปรียบอยู่แล้วเนาะ ปลูกก่อนจะได้เปรียบอยู่ นะฮะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์คงจะต้องเอา ตรงนี้ล่ะ ให้มันได้เกิดไปด้วยกันไปเลย นะคะ ให้เขาได้เกิดด้วยกันไปเลย หรือว่าเอาฝั่งทางนู้นดี ไปเอาฝั่งทางนู้นก่อนดีกว่านะ